กราบสวัสดีป๋าเกรียงไกร ไทยอ่อนนะครับแล้วกราบสวัสดีป๋าธรรมรัตน์นะฮะแล้วกราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนักรบด่านเถื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 11 เดือนสิงหาคม 2564 นะครับ เวลาประมาณ 10 นาฬิกา 45 นาทีนะเอ้ย 55 นาทีนะครับวันนี้ผมก็เจอด่าน ของแถวอยุธยานะในการตั้งด่านของตำรวจทางหลวงนะครับนี่นะฮะ ปั๊บ นี่นะครับ นี่ เราก็แวะมาเยี่ยมชมท่านนะครับ ในการตั้งด่านของท่านนะฮะว่า ดูว่าท่านมีเจ้าที่กี่นาย ที่มาปฏิบัติหน้าที่ณจุดนี้นะฮะจุดนี้เราจะเข้าสู่กรุงเทพนะครับ ทางนี้เส้นนู้นนะครับ จะเข้าสู่ บางไทรนะครับอำเภอบางไทรนะฮะตรงนี้นะอันนี้เข้าสู่ทางนี้ทางเลี้ยวเข้านะครับ จะเข้าสู่บางปะอินนะฮะ นี่เราเข้ามาแวะเยี่ยมชมนะครับ อันนี้คือวิธีการ ตั้งด่านนะฮะเขาจะมีบอกระยะทางโปรดลดความเร็วนะครับ ด้านหน้ามีจุดตรวจนะครับ นี่นะฮะ นะครับ เราเข้ามาแวะเยี่ยมชมนะครับการตั้งด่านของท่านนะครับ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะช่วงที่เป็นโควิดนะครับว่าท่านก็ยังมาตั้งด่านอยู่นะครับ นี่นะฮะ นี่บอกระยะหมดครับ นี่นะครับ อันนี้ ผมประสบพบเจอ นะครับพอดีผมก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมท่านนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะฮะเราจะมาดูกล้องนะฮะในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ แล้วก็อยู่ว่ามีการ เปรียบเทียบปรับณจุดตรวจหรือเปล่านะครับ นี่นะฮะ นี่ท่านจะมีนะฮะท่านจะมีกลวย นี่นะ บีบแล้วเหลือมาจากสองช่องทางเหลือช่องทางเดียวนะครับนี่นะฮะ เหลือช่องทางเดียว อันนี้รถก็กำลัง ช่วงเวลา 10:55 นกับ5 โมงนะฮะเนี่ย นี่คือรถ นี่ฮะ อันนี้คือป้ายจุดตรวจเขานะครับ ผมยังไม่เห็น รายชื่อผู้ คุมด่านนะฮะและเบอร์โทรของผู้บังคับการนะฮะ นี่นะฮะ นี่ฮะ พันตำรวจตรีธีรศักดิ์นะครับ นะฮะ นี่ ป้ายนะครับ หน้าศูนย์นะครับผม เขามีแค่นี้นะครับ แค่นี้นะฮะ แล้วเราจะไม่เข้าไปในบริเวณนั้นเราอยู่บริเวณที่ปลอดภัยนะฮะริมถนนนะครับ ในการ แวะเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ นี่นะฮะ นี่ท่านจะบอกระยะทางไกลมากครับ ในการตั้งกลวยของท่านก็ไกลนะฮะนี่นะฮะ นู่นจากตรงนู้นนะฮะ150 เมตรนู่นท่านเห็นนะครับนู่นตรงนู้น สวัสดีครับสวัสดีพี่ สิงห์ทองนะครับ สวัสดีนะฮะอันนี้ผมก็ได้เข้ามาเยี่ยมชมมา ผมก็ได้คุยกับท่านเล็กน้อยแล้วครับแต่ยังไม่ได้ทัน ถามรายละเอียดนะฮะอันนี้เราจะมีป้าย ห้ามขับเร็วกว่า90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะนี่นะฮะ เห็นนะครับ มีป้ายของท่าน อันนี้จะมีท่านจะมีกลวยนะฮะ เห็นช่องหนึ่งช่องทางแล้วก็จะมีกล้อง นะครับนู่นเห็นไหมฮะมีกล้องอีกหนึ่งตัว ริมฝั่งนู้นมีกล้องประมาณตัวเดียวนะฮะอยู่ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปแวะคุยกับท่านนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะ นะฮะ ครับมีประมาณหนึ่งท่าน สองท่านด้วยกันนะครับนะฮะ นี่นะนี่ สองท่านด้วยกัน นี่นะครับท่านก็ มาปฏิบัติ หน้าที่วันนี้นะครับวันที่11เดือนสิงหาคม2564นะครับ นะฮะมีสองท่านด้วยกันนะครับ เราแวะเยี่ยมชมนะจะว่าผมเดินมาประสบพบเจอนะครับ ประสบพบเจอท่านที่กำลังปฏิบัติหน้าที่นะฮะของตำรวจทางหลวงอยุธยานะฮะกม.20นะครับ เนี่ยกม.20ที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะฮะสองท่าน นี่ อันนี้ท่านกำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ จะมีกล้อง CCTV นะครับนะฮะที่ท่านเห็นอยู่นะครับอันนี้เขาจะมีกล้อง ในการที่ประชาชนที่เดินมาดูบริเวณนี้นะครับนี่คือกล้องของท่าน นี่นะฮะ มีกล้อง หนึ่งตัว สองตัวสามตัวนะครับสวัสดีครับ ขออนุญาตแวะเยี่ยมชมนะครับ นี่นะฮะท่านก็จะมีกล้องที่น่าเห็นนะฮะขออนุญาตเยี่ยมชมนะครับ ไอ้นะฮะท่านก็จะมี นะครับกล้องของท่านนะครับนี่ เห็นไหมฮะนี่เป็นท่านก็บอกว่าเป็นระบบออนไลน์นะครับออนไลน์ ถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนี่นะฮะ เราแวะเยี่ยมชมนะครับ นี่ท่านไม่ทราบว่ากวดขันวินัยจราจรด้านไหนบ้างครับ นี่นะ ประชาชนที่เข้ามาอันนี้ผมก็น่าจะคิดว่าน่าจะปลอดภัยนะครับในการตั้งด่านของท่านนะครับ นะฮะ นี่ครับ เห็นไหม เราเข้ามาแวะเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับเราไม่ได้คิดจะขัดขวางหรืออะไรประการใดนะฮะ ไม่ทราบว่า นี่นะฮะ จะชมบรรยากาศนะครับนี่นะครับ นี่ภาพบรรยากาศนะฮะนี่ จะมีกลวย ท่านนี้น่าจะเดินปลอดภัยนะครับเพราะว่านู่นเลยป้ายก่อนที่เข้ามาด่านจุดตรวจนะฮะนู่นเลยครับ เนี่ยขออนุญาตพูดจากความเป็นจริงจากที่ผมเห็นนะครับนี่นะฮะนี่คือการตั้งด่านของท่านนะครับ ท่านใดที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ขอให้คอมเมนต์แบบสุภาพนะครับเราไม่ได้มีอคติกับเจ้าหน้าที่ไป แต่อย่างใดนะครับแต่ขอให้ท่าน ใช้ ในการคอมเมนต์แบบสุภาพด้วยนะครับนี่นะฮะ นี่ มาแป๊บ นี่ฮะ นี่มีหน้าจุดตรวจนะครับ นี่เขาแวะเยี่ยมชมนะครับ นี่ท่านนะท่านพูดจาดีมากแล้วท่านนี้ ครับผม ท่านเรียกผมเข้าไปนะครับท่านเรียกเข้าไป ร้อยตำรวจ โทนะครับครับผม ฮะ อ๋อไม่ไปจะผมแวะมาทางนี้พอดีครับผมเจอพอดีเดี๋ยวแวะเขาเยี่ยมชม นะฮะ นะครับ นี่นะฮะ ณบริเวณนี้นะครับ นี่นะฮะ ไอ้ท่านคันนี้ นี่นะครับคันนี้น่าจะต่อภาษีมาเรียบร้อยนะครับคันนี้ นะฮะ นี่นะครับ หนึ่งคันของท่าน ในการต่ออันนี้นะผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะถ้าตำรวจที่เอามาใช้แล้วต่อภาษีต่ออะไรเรียบร้อยนะครับเนี่ย นะฮะของท่าน นี่ฮะ นี่นะครับ ถ้าท่านตั้งด่านแล้ว จับประชาชนถ้าท่านทำถูกต้องขอให้ท่านทำไปนะครับ ผมก็ขอชื่นชมนะฮะในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะฮะถ้าท่านติดต่อภาษีเหมือนประชาชนทั่วไปนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวข้อหาอะไรพี่ ความเร็วอ๋อพี่ก็จับความเร็ว นี่นะฮะ นี่ท่านนี้พูดจาดีมากครับ
ผม
พูดดีมากครับตอนนี้ นี่ฮะชอ5610กรุงเทพมหานครนะครับ นี่ ทำไม ไม่มีนะครับ ไม่มีติดนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ไม่มีติดแล้ว พี่ครับ พี่น้องขออนุญาตสอบถามหน่อยสิ น้องขออนุญาตสอบถามหน่อยนะ
มีอะไรครับ
คันนี้ทำไมไม่ติดป้ายพรบครับ
อะไรฮะ
ป้ายพรบ
ครับพรบ
ใช่ไหมฮะอันนี้นะครับ เป็น ป้ายพรบไม่มีนะครับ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  ไอ้นะฮะครับครับครับ นะฮะ อันนี้ไม่มีนะครับ เมื่อท่านนำมาใช้นะฮะ ไม่มีนะฮะผมไม่เห็นนะครับ ผมไม่เห็นณขณะนี้ผมไม่เห็นนะรอเจ้าหน้าที่เอามาให้ดูนะครับเพราะว่าท่านได้ต่อหรือยัง นี่นะฮะขณะนี้นะเราไม่ ไปไอ้นี่เขานะครับเราแค่จะสอบถามดูว่าท่านได้ทำไมถึงไม่มาติด นะฮะ นี่นะครับ จุดบริการประชาชนนะฮะตรวจทางหลวงบางปะอินนะครับ นี่นะฮะ ทางหลวงบางปะอิน นี่นะ นี่นะครับ มีอยู่ประมาณ1ท่าน2ท่าน3ท่าน4ท่านด้วยกันนะครับ ที่มาปฏิบัติหน้าที่นะครับ นี่นะฮะ อันนี้เราแค่แวะมาเยี่ยมชมนะครับอันนี้คือกล้องของท่านนะฮะนี่นะฮะแต่ผมสงสัยคันนี้มากว่าท่านทำไมถึงไม่ติดนี่นะฮะ ผมสงสัยอยู่นะครับตอนนี้ไม่ติด หรือยังไม่ต่อว่าภาษีพี่ครับอันนี้มีป่ะพี่ มีไหม มีไหม
ที่มันติดอยู่แล้วมันวางตรงนั้น
นะ
ตรงไหนพี่
ก็นี่ไงเนี่ยดูเนี่ย
ตรงไหน อ๋อพี่ไม่ติดตรงนี้พี่
มาวางให้เด่นชัดไม่จำเป็นนะกฎหมายเขาบอกให้เห็นเด่นชัดวาง
เห็นชัดปกติถ้าเป็นประชาชนเขาจะมาติดตรงนี้ใช่ป่ะพี่
ดูผมไม่ได้เคยพูดนะแต่
ไม่พูดถึงประชาชนนะถ้าเป็นประชาชนจะติดตรงนี้บริเวณนี้ใช่ป่ะพี่
ให้ ไม่ใช่ ผมไม่เคยจับผมไม่เคยจับแล้วเพราะว่ามองให้เห็นได้ชัดหรือมองเห็นได้ชัดก็ได้เขาไม่ได้ปกติให้เห็นได้ชัดดูหน้ากระจกนี่นะนี่คุณดูนะคุณดูนะ
แต่พี่มาตั้งไว้ตรงนี้ อ้าว ฝาก นะครับฝากท่านนะครับ ว่ากรณีแบบนี้
มองให้เห็นได้ชัดนะ
ถูกต้องหรือไม่นะครับไอ้นะผมเห็นนะผมทราบนะผมเห็นนะฮะแต่ท่านตั้งไว้นี้นะครับ
ดูคุณเห็นเนี่ย เนี่ยการพูดนะคุณร้ายว่าไม่มี
นี่นะฮะ
เนี่ยไม่มีมาดูนี่
ตอนแรกผมไม่เห็นตอนแรกผมไม่เห็นอันนี้ผมปฏิบัติว่าเห็นแล้วเห็นแล้วตอนนี้ผมเห็นแล้วเสร็จปั๊บผมเห็นแล้วผมไม่เถียงนะผมเห็นแล้วแต่ทำไมไม่ติดตรงบริเวณนั้น
นี่มาดูนี่มาดูเนี่ย ไม่เขา
หรือไม่จำเป็น
ไม่เป็นว่าต้องติดนะกฎหมายบอกว่าให้เห็นเด่นชัดดู
อันนี้ประชาชนสอบถามเนาะ
จะเป็นคุณต้อง
นะ เห็นนะฮะ
ดู
สอบถามดูพี่
นะ เขาไม่ได้บอกว่าซ้ายขวาให้เห็นเด่นชัดนะ
อ๋อ
บอกว่าให้เห็นเด่นชัด
ว่าเราไม่รู้เนาะเห็นประชาชนมาขี่ไปเจอด่านเสร็จปั๊บทำไมน้องไม่ติดตรงนี้ทำไมตรงนี้
คือการพูดอ่ะเราต้องดูด้วยว่ามันมองเห็นได้ชัดไหม
อันนี้ผมสืบไปแล้วครับว่าเห็นครับเห็นแต่ไม่รู้ว่าติดไว้ตรงนี้หรือเปล่า ครับ
ผมจับรถด่านเราต้องกันอยู่เดี๋ยว
เพราะว่า
ขอดูใบขับขี่หน่อย
น้ องมันพี่ผมไม่เยี่ยมชมแล้วสอบถามนะครับ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยขอดูบัตรประชาชนหน่อยนะ
เพื่อ
ไม่ต้อง
วันนี้ผมมีความผิดหรือยัง
เขาขอดูบัตรประชาชนหน่อยสิ
ผมมีความผิดยังครับ
ขอดูบัตรประชาชนมีบัตรประชาชนไหม
น้องทำอะไรผิด น้องทำอะไรผิดยังครับ
ยังหรอกพี่ขอดูได้ไหม
ยัง ยังเสร็จปั๊บเอ้ยท่านขอดูทำไมผมตอนนี้ผมไม่ได้ขับรถ
ไม่ให้ดูก็ไม่เป็นไร
คุณอยู่โฮมโปรใช่ไหม
ครับ
โฮมโปรใช่ไหมโฮมโปรสาขาไหน
ครับครับครับ ครับพี่แล้วกันผมให้คำตอบแล้วกันผมไม่ตอบ
ไม่สาขาไหน
แล้วกันนะครับ
ไปที่ได้คุณไปที่ไหน
นะฮะ ผมมีความผิดหรือยังพี่
ไม่คือต้องเรา
พี่ต้องถามก่อนผมขับรถอยู่ป่ะผมขณะผมขับรถเสร็จปั๊บพี่สามารถเรียกผมและตรวจสอบใบขับขี่ได้
ไม่คุณ เดี๋ยวฟังก่อนนะคือรถมาจอดเนี่ย
พี่ตอนนี้ผมชมพี่อยู่นะเมื่อกี้นะเนี่ยผมยังชมพี่การปฏิบัติหน้าที่พี่อยู่เลยเนี่ย
ก็ลอง ฮะ ยังไงนะ
ผมยังชมพี่การปฏิบัติหน้าที่พี่อยู่เลยเนี่ย
ไม่ใช่ก็คือบอกว่าเรานั่นปุ๊บเนี่ยเราก็บอกว่าการน่ะใบอนุญาตขี่นะถ้าเรามาจอดเนี่ยรถต้องสงสัยเราก็ต้องดูว่าเรามาที่ไหนเราอยู่โฮมโปรอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยรถอะในนั้นมีสินค้าอะไรไหมเพราะตอนนี้นะเขาจะเล็งเรื่องไอ้นั่นเหมือนกัน
อ๋อ
เรื่องจะตู้ทึบอะไรเงี้ย
ไม่ต้องให้ผมถ้าไม่ปลอดภัยผมไม่มาหรอกผมไม่เข้ามาหรอกครับ อันนี้ผมว่าถามไปแทนประชาชนเนาะเราไม่ได้คิดอะไรมากหรอกคือว่าถ้าเป็นประชาชนติดตรงนี้
ไม่ใช่เขาก็ถามก็รู้แต่ว่านะปุ๊บให้ดูว่าถูกต้องไหมล่ะมันมีระบบออนไลน์หมด
มันมีพี่มันมีจริงอยู่แล้วทำไมถึงไม่พี่ไม่ติดให้มัน
ไม่ใช่ฟังมาดิ
เห็นได้ชัดหรือทำไมต้องวางไว้ตรงนั้น
รถหน้ารถวางตรงนั่นได้ให้เห็นได้ชัดนะคือสามารถตรวจสอบได้เห็นได้ชัด
ครับผม ครับ
นะเขาไม่ได้บอกว่าต้องติดนะเขาบอกแสดงให้เห็นได้ชัด
ครับ
เข้าใจไหมให้เห็นได้ชัด
ครับ ครับ
เพราะขนาดที่วางอ่ะปุ๊บเนี่ยยังผมไปเจอรถเนี่ย สามารถตรวจสอบได้เห็นข้างหน้าปุ๊บโอเคไม่ใช่วางในเก๊ะ
เพราะว่า
เดี๋ยวฟังก่อน จะไปวางในเก๊ะอะไรเงี้ยใช่ไหม
ไม่พี่ในเคสแบบนี้ผมเคยโดนจับมาแล้วที่วางไว้ตรงนี้ให้เห็นชัดจริงๆอยู่ทำไมน้องถึงไม่ติดเอาออกไปสั่งเลย
ไม่ใช่อันนั้นคือผมจะพูดให้ฟังนะกฎหมายอะเพราะว่าผมได้นะ
หรืออยู่ในการดูพินิจของแต่ละท่าน
ไม่ใช่ฮะคือจริงๆอะ เขาจะเขียนว่าแสดงให้เห็นได้ชัด
ใช่แล้วพี่ยังไม่แปะเขาไม่เขา
แสดง แล้วผมถามน้องว่าน้องเห็นไหม
ขนส่งให้มาแปะใช่ไหม ฮะ
ชัดไหม
ไม่ปกติมันต้องแปะดิพี่มันต้องแปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือเข้าใจป่ะเพราะว่าปุ๊บเนี่ย
มันต้องแปะไม่ใช่ว่าวางไว้อย่างนี้อย่างเงี้ยเห็นปะพี่เนี่ยดีมากเลยคันนี้เห็นไหมติดเนี่ยดีมากเลยสองคันเนี้ย ดูดิอันนี้น่าชื่นชมเขาเนี่ยสองคันเนี้ยผมชื่นชมนะครับสองคันเนี้ยผมชื่นชมติดแบบเนี้ยผมชื่นชม ผมชอบเลยอย่างเงี้ยแต่มาติดแบบเนี้ย ผมว่าถูกไหมอ่ะ ไม่รู้นะถูกป่ะครับผมไม่แน่ใจแต่ประชาชนที่มองมันถูกไม่ถูกอ่ะท่านก็ดูเอาแล้วกันนะครับ เนี่ย ขอให้ท่านทำหน้าที่ไปนะเดี๋ยวหาว่าผมไม่นั่นอีก <laughs> ขอให้ท่านทำหน้าที่ไปเนาะ ผมก็แวะเขาเชื่อมชมไม่เฉย ถ้าท่านปฏิบัติหน้าที่แบบตรงไปตรงมาก็โอเคเราก็รักเนี่ยเงี้ยน่ารักมากเลยนะล่ะ ชมเลยผมชมมากเลยนะคันนี้พี่ผมพูดจากใจนะ
พอหรือยังพอหรือยัง
ผมชมนะผมชมนะเนี่ยอย่างเงี้ย
พอหรือยัง
มาติดแบบเนี้ยเนี่ยเอาเนี่ยติดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
พอหรือยังพอหรือยัง
ฮะ
พอหรือยัง
เอางั้นผมมาคุยเรื่องนี้นะเหลือแต่นะ
พอใจหรือยังโอเค
โอเค
ไม่มีงานทำปะ
ฮะอันนี้พี่ก้าวไก่ผมปะ
มีงานทำปะ มีงานทำไหมน้องมีงานทำไหมว่างใช่ไหม
เอา ทำไมพี่
ว่างใช่ไหม
ทำไม
ไม่ว่างใช่ไหม
ผมจะมีทำหรือมีงานทำอะไรพี่ผมไม่ได้ขอพี่กินนะเนี่ย
ไม่ต้องขอพี่กินก็พูดอย่างนี้นะ
เอ้าทำไมพี่ผมมาสอบถามหรือขอข้อมูลอะไรเงี้ยพี่ต้องให้คำตอบผมได้ประชาชน
ถ้าอยากได้ข้อมูลเดี๋ยวพี่พาไป
ไม่ใช่
ว่างไหม
ไม่ว่างครับไม่ว่างครับ
ว่างไหมพี่จะพาไปดูข้อมูล
ไม่ว่างครับ นะฮะ นี่นะครับผมก็แวะมาชมนะฮะไม่ได้อะไรมากนะ นี่ฮะ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าท่าน ยังไงนะครับผมก็แวะเยี่ยมชมท่านนะฮะแต่ผมก็แค่สอบถามดูเฉยๆว่าทำไมถึงไม่ติดบริเวณนี้ตอนแรกผมไม่เห็นนะครับแต่ครั้งนี้ผมเห็นแล้ว ผมเห็นว่ามีการ มีแผ่นป้ายผู้เสียภาษีนะฮะ มีนะครับแต่ท่านวางไว้บนหน้ารถนะฮะมีการวางไว้หน้ารถแล้วทำไมถึงท่านถึงไม่เอามาติด โชว์นะครับติดให้คุณ ประชาชนทั่วไปหรือบุคคลทั่วไปสามารถมองเห็นได้นะครับแต่ท่านก็มาวางไว้แบบนี้นะฮะแล้วก็สองคันนี้ก็เขาติดไว้อย่างดีนะครับก็โอเคนะฮะแต่คันนี้นะฮะผมก็ไม่มั่นใจนะฮะ นี่คันนี้นะ เป็น หน่วยบริการประชาชนนะครับตำรวจทางหลวงบางปะอินนะครับนี่นะสทร1นะครับกก1นะฮะอยุธยานะครับ นะ เราก็จะไม่ขัดขวางท่านนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะผมก็แวะเยี่ยมชมนะครับผม แล้วก็ จะถามท่านอะไรไปผมก็ไม่ได้คำตอบอะไรครับ <laughs> นี่นะฮะ ผมก็คงจะกลับแล้วไม่รู้จะอยู่ไปทำไม ก็ ไม่รู้อยู่ไปทำไมฮะถึง ถามไปก็ไม่ได้คำตอบอะไรครับ ก็รู้ๆกันอยู่ อันนี้ผมจะ พบเจอนะฮะไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหาด่านหรือหาคนตีนด่านหรืออะไรสักอย่างนะครับคือว่าผมมาเดินทางมาแล้วประสบพบเจอนะฮะในการตั้งด่านของ ตำรวจทางหลวงนะครับบางปะอินนะฮะ มีอยู่ประมาณสัก4ท่านครับนี่นะฮะ4ท่านด้วยกันที่มาตั้งด่านณจุดนี้นะครับนะฮะเป็นกม20นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน นี่นะฮะ นี่ ผมก็คงจะ ไลฟ์ได้ไม่นานนะครับเพราะว่าผมแค่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วผมก็ปฏิบัติให้ทำหน้าที่ของผมต่อ เพราะว่ามีหน้าที่ที่ผมต้องทำต่อนะฮะผมก็ต้องเดินทางต่อนะครับ ก็ขอแค่นี้นะครับจากเล็กโพอ่องนะครับอยู่บางบัวทองนะครับสวัสดีครับ